Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going.
สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเสนครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บางขุนเทียนครับวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับที่จะมาทำนะครับคือการพ่นใต้หลังคาโกดังเก็บสารเคมีนะครับวันนี้ก็คือเป็นงานยากอีกชนิดหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการ protect ครับลูกค้าให้เรา protect คานทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นครับ protect คานหมดเลยครับไอคานที่เป็นคานถักเนี่ยเราต้อง protect ให้หมดห้ามเลอะโฟมนะครับวันนี้ที่เราจะทำการพ่นกันเนี่ยคือพ่นโฟมความหนา1นิ้วนะครับเป็นสี standard สีธรรมดาของเราเองสีครีมครับเราก็ต้องใช้ตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ครับเป็นเจ้า boom lift นะครับที่เราทำการเช่ามาในการดำเนินการทำงานในครั้งนี้ ความสูงของที่นี่ครับก็คือ 10 เมตรนะครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการช่วยแล้วก็มีนั่งร้านช่วยด้วยอีกทางหนึ่งครับเพื่อเป็นการ protect ให้ได้ไวกว่าปกติครับเดี๋ยวเรามาดูการ protect ครับแล้วก็ขั้นตอนการทำงานต่อไปครับเดี๋ยวตามไปดูครับ
Taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face.
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บน boom lift นะครับเพื่อทำการ protect นะครับหรือว่าสำรวจการ protect นะครับให้มิดชิดมากที่สุด หรือว่าให้ป้องกันได้มากที่สุดนะครับเนี่ยเราก็ protect คานสูงที่สุดนะครับเราก็ใช้ boom lift ช่วยในการขึ้นมานะครับขึ้นลงอย่างนี้ก็เป็นการบังคับค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ทำได้ขึ้นลงได้ปกติครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่บนคานที่สูงที่สุดนะครับที่เราจะทำการ protect เนี่ยครับเราก็กำลังเริ่ม protect แล้วก็เอาลวดรัดนะครับทีละลวดทีละลวดต้องคอยส่งคนขึ้นลงครับการใช้ boom lift คันนี้
I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do.
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตอนที่กำลังจะพ่นกันพอดีครับวันนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทั้งหมด 400 ตารางเมตรนะครับนี่ก็คืองานที่เราเหลือแค่ช่วงเดียวนะครับช่วงท้ายอย่างเดียวนะครับก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับว่า เป็นยังไงครับนี่ครับ อันนี้ก็คือเราพ่นอยู่นะครับก็คือใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่2ล็อกนี้เท่านั้นนะครับที่ยังไม่ได้พ่นเพราะว่าเนื่องจากว่าโฟมอ่ะมันกระจายออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องทำการปิดจากด้านนอกก่อนเลยทำให้ช้าแต่ว่าเนี่ยก็ล็อกนี้คาดว่าอีกประมาณ1ชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกับการฉีดโฟมใต้หลังคา PU ของบริษัท Combination Group นะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมพ่นโฟมใต้หลังคาโกดังโรงงานหรือว่าผับบาร์ร้านอาหารหรือว่าเป็นทุ่นสูบน้ำทุ่นต่างๆทุ่นเหล็กต่างๆครับเรือสปีดโบ๊ทเรือผ้าใบเรือยางนะครับหรือว่าเรือประมงนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line @TikTok นะครับแล้วก็ที่สำคัญ YouTube ครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามผลงานดีๆต่อไปของทีมงานบริษัทเราที่ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับไม่มีหยุดนะครับมีงานแบบไหนบ้างงานชนิดไหนบ้างงานแบบไหนที่ฉีด PU โฟมได้งานแบบไหนที่ไม่เคยเห็นงานแบบไหนที่ลูกค้าไม่เคยทำเข้าไปติดตามดูใน YouTube ได้ครับมีทุกผลงานแน่นอนส่วนวันนี้ผมนนทวัชน์ เตชะประเสริฐและบริษัทคอมบิเนชั่นกรุ๊ปนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
If I could go back to that, man, I'd be alright, yeah. Yeah, take it all back for you. I've been beaten up black and blue. Yeah, I know what I have to do, never hold back, never hold back, that's the truth. Yeah, take it all back for you. I've been beaten up black and blue. Yeah, I know what I have to do, never hold back.